มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะกุ๊กไก่มีอัปเดตข่าวการถ่ายทำซีรีส์ใหม่มาเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องนี้นะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือปรปักษ์จำนน ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยนะคือ The Prisoner of Beauty ที่อยากจะมาเล่าเนี่ยนะก็เพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ทันถ่ายทำเลยนะคะ แพลนกำหนดที่จะถ่ายทำเนี่ยคือเดือนมีนาคมปีนี้แหละ ทีนี้จะได้ดูเมื่อไหร่เนี่ยต้องเป็นปีหน้าหรือว่าอีกสองปีแน่นอน แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะเป็นที่แบบจับตามองกันเยอะเพราะว่าหนึ่งนิยายแปลไทยมีแล้วในชื่อนี้แหละปรปักษ์จำนนนะรู้สึกว่าจะเป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสมีทั้งหมดสี่เล่มจบคือน่าจะออกมาประมาณสักแบบ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้วตอนนั้นเนี่ยกุ๊กไก่ก็คือได้ซื้อมาอ่านจบไปแล้วเช่นกันมันก็เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นยังไงก่อนจะไปถึงเรื่องย่อขอแนะนำตัวละครก่อนอ่าพระเอกนางเอกนะคนที่จะมารับบทพระเอกก็คือหนิงเกอร์หลิวอี่หนิงของพวกเราค่ะหลายคนนะก็รู้จักเขาจากบทพี่ห้าวตูจากเรื่องสตรีหาญฉางเกอจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยน่าจะฉายปี สองพันยี่สิบเอ็ด มั้งแต่ว่าปี สองพันยี่สิบสอง ก็มีอีกเรื่องนึงนะที่รับบทหลักก็คือเรื่องดาบเสียดฟ้านั่นเอง คือหนิงเกอเนี่ยนะเขาแบบเดบิวต์มาจากการเป็นนักร้องใช่ไหมหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วคือร้องเพลงประกอบละครอย่างเพียบเลยทุกคนคือได้ยินเสียงแล้วก็จะแบบอ๋อนี่เสียงของหนิงเกอนี่นะเรื่องนี้ค่ะจะมารับบทเป็นพระเอกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกเต็มตัวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแรกนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูสักทีต้องรอจริงๆซีรีส์รอฉายของหนิงเกอก็มีหลายเรื่องอยู่อ่ะ มาต่อที่นางเอกกันบ้าง นางเอกของเรื่องนี้ก็คือซ่งจูเอ๋อสาวน้อยหน้าตาแบบว่าแก่นเซียวน่ารักอยู่นะคนนี้ อาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหน้ากัน แต่ถ้าเห็นหน้าปุ๊บอาจจะอ๋ออ๋อเคยเห็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ อย่างล่าสุดที่กุ๊กไก่ดูเนี่ยนะก็คือเรื่องรักใหม่ทั้งทีไม่ขอเป็นบอสได้ไหม เรื่องนี้เนี่ยนะมีฉายทาง วี ที วี ที่เป็นซับไทยไปหาดูได้ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Legally Romance เรื่องนี้ก็คือแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเล่นกับห่วงจื่อเทาเป็นสไตล์จีนปัจจุบันอ่ะทีนี้สองคนนี้ก็จะมาเจอกันในเรื่องปรปักษ์จำนน ดูจากชื่อเรื่องปรปักษ์จำนนมันยังไงคะ มันก็คือพระเอกเนี่ยมาสายแบบว่าหลัวชั่วเลยจ้า ใครชอบแนวนี้แบดแบดต้องดู เป็นแนวแบบว่าขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาแก เรื่องราวก็คือว่าอ่ะมันมีปม พระเอกเนี่ยเว่ยเศร้า เขาเนี่ยนะเป็นคือแบบเป็นแม่ทัพเป็นทหาร แต่ว่าครอบครัวเขาเนี่ยทั้งพ่อทั้งพี่ชายเนี่ยตายในการศึกสงคราม ซึ่งนัดแนะกันไว้กับอีกตระกูลหนึ่งอ่าแต่ว่าตระกูลนั้นเนี่ยนะผิดคำพูดไม่ยกทัพมาช่วยทำให้พ่อกับพี่ชายต้องตายตัวพระเอกเองก็คือบาดเจ็บมากตอนนั้นอายุแค่แบบสิบกว่าเอง กว่าจะกลับฟื้นคืนมาได้ เพราะงั้นเขาก็มีความแค้น ความแค้นกับใคร ต้องไม่ใช่ใครต้องเป็นบ้านนางเอกแน่นอน คนที่ทำผิดกับพระเอกก็คือคุณปู่ของนางเอก อ่ะ บ้านนางเอกเนี่ยจะแซ่เฉียว ทีเนี้ยเขาจะวางพล็อตให้เบื้องหลังเนี่ยนะ มันเป็นการรบ ชิงบัลลังก์แบบชิงดินแดนมันเป็นยุคที่แบบมีกษัตริย์นะ มีฮ่องเต้ แต่ว่าแต่ละหัวเมืองเนี่ยก็แบบมีมณฑลเป็นของตัวเอง แต่ละคนก็เป็นเจ้าเมือง อ่ะบ้านพระเอกเนี่ยนะ เว่ยเซาเนี่ยก็เป็นแบบเจ้าของเมืองเมืองหนึ่ง เออ ส่วนบ้านนางเอกเนี่ยก็ครอบครองอีกเมืองหนึ่งเช่นกัน ทั้งหมดเนี้ยอยู่ใต้ฮ่องเต้ แต่ว่ามันก็แบบฮ่องเต้ก็คือแบบอ่อนแอนี่นู่นนั่น ก็เลยมีการรบพุ่งแย่งชิงดินแดนกันแน่นอนว่าพระเอกของเราก็ต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่แบบว่าอยากจะมีอำนาจพยายามจะนู่นนี่นั่นเช่นกันใช่ไหม ทีนี้ฝั่งตระกูลนางเอก อ่า ก็คืออยากจะดองกับบ้านพระเอกด้วยการแบบส่งลูกสาวเนี่ยไปแต่งงานจะได้แบบก็คือพูดง่ายๆว่าส่งสาวงามไปเพื่อจะดองเป็นพันธมิตรกันว่างั้นเหอะ ทั้งที่จริงๆแล้วว่าสมัยรุ่นปู่เนี่ยมีความแค้นต่อกัน เออ ที่ไหนได้อีบ้านพระเอกก็ตอบรับอีก จริงๆแล้วคนที่จะต้องไปแต่งงานกับพระเอกเนี่ยเป็นพี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของนางเอก อันนี้เป็นคู่รองนะ แต่ว่านางเอกเนี่ยคือส่งเสริมให้พี่สาวเนี่ยหนีไป กลายเป็นว่าตัวเองต้องซวยแต่งกับพระเอกเอง แล้วทำไมนางเอกถึงทำแบบนั้น เพราะว่าอ่ะถ้าตามนิยายเนี่ยนะนางเอกเนี่ยทะลุมิติมาจ้า แล้วยังฝันเห็นเหตุการณ์ในอนาคตอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวในอนาคตเนี่ยนะพี่สาวนางเนี่ยแต่งไปกับพระเอกจริงแล้วก็ตาย ส่วนบ้านนางเนี่ยก็คือตายทั้งบ้านด้วยความแบบแค้นของพระเอก แล้วบ้านนางเนี่ยไปเข้าผิดฝั่งอะไรประมาณเนี้ย นางเอกก็เลยพยายามจะแบบไม่ให้คนทั้งสกุลเนี่ยต้องตายรวมทั้งพี่สาวใช่ไหมก็เลยพยายามจะเปลี่ยนแปลงที่ไหนได้ตัวเองเลยต้องเป็นคนที่จะไปแต่งกับพระเอกเองอ่ะคราวนี้มันก็จะเป็นแบบเรื่องราวด้วยนะ เปิดเรื่องมาก็คือแต่งงานกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากนี้มันก็จะเลยเป็นการที่แบบว่าพระเอกก็คือแค้นนางเอก แต่ว่าจริงๆเนี่ยหลงรักตั้งแต่เห็นครั้งแรก อุ้ย ในขณะที่นางเอกเนี่ยนะ ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องครอบครัวของตัวเอง สุดท้ายนะ สี่เล่มมันก็จะเป็นโอ้โหเรื่องราวมากมาย การรบพุ่งนู่นนี่นั่น หลังจากนี้จุดนี้ที่จะพูดมันคือการสปอยตอนจบแล้วนะทุกคน เออ ตอนจบเนี่ยจบดี แต่มันก็จะมีระหว่างทางแห่งความแบบว่าความแค้นของพระเอกเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันต้องเอาความรักมาสลายความแค้น เออ แต่มันก็ ก็ไม่ง่ายไง เพราะงั้นมันก็เลยแบบ โอ้โห กว่าจะเดินมาถึงจุดนั้นก็ลำบากอยู่ ส่วนนางเอกเองก็ต้องสู้ชีวิต ตั้งแต่เข้าจวนพระเอกไปก็ต้องไปตบตีกับแม่ผัวนี่นู่นนั่น เพราะงั้นมันจะมีแบบพื้นของการต่อสู้ชิงเมืองก็เรื่องหนึ่งอะงานที่แบบสองคนนี้ที่คนหนึ่งก็แค้น คนหนึ่งก็คือรักต้องมาเจอกันต้องมาค่อยๆปรับกันกว่าจะรักกันเล่มไหนอะไรยังไง แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็สนุกก็คือสี่เล่มเนี่ยนะก็ติดหนึบตอนนั้นนะอ่านติดๆกันเลยแบบกว่าจะจบจริงๆเนี่ยหนังสือน่าจะยังไม่แน่ใจจะหาได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นก็คือที่วางขายนี่คือบูมมากแต่ว่าอีบุ๊กเนี่ยน่าจะมีนะลองไปหากันได้นะคะเผื่อใครที่สนใจทีนี้ตอนแรกที่ได้ข่าวว่าเออเขาจะแคสเรื่องนี้ก็ไม่ได้คิดถึงหนิงเกอนะแต่พอหนิงเกอมารับบทปุ๊บเราก็ว่ามันถูกต้องเลยแหละเพราะมันเป็นแนวหลัวชั่วไงหนิงเกอเนี่ยนะคือมันจะเราเนี่ยจะติดภาพหน้าตาร้ายๆของหนิงเกอจากเรื่องฉางเกอนั่นแหละก็จะมีความแบดบอยก่อนใช่ปะเออมันก็เลยคิดว่าหนิงเกอเหมาะมากกับบทนี้ส่วนซ่งจูเอ๋อเนี่ยนางก็น่ารักนางก็แบบคือตามบทเนี่ยนะนางเอกเนี่ยเสี่ยวเฉียวเนี่ยเขาจะอายุแค่สิบห้าเพราะงั้นก็เลยคิดว่าซ่งจูเอ๋อมาเล่นก็น่าจะได้เพราะว่านางจะเล่นแบบแนวกุ๊กกิ๊กแก่นเซียวเนี่ยเก่งอยู่ ทีนี้ค่ะเราก็มาคอยรอกันนะคะน่าจะต้องรอกันอีกเป็นปีแต่ว่าอยากจะหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกนะทุกคนอยากให้ว่างๆก็ลองไปหานิยายมาอ่านกันได้สนุกสนานเออค่าเวลากว่าที่เราจะได้ดูเรื่องนี้ค่ะอัปเดตเรื่องปรปักษ์จำนนก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ